ขอให้พระนางจามเทวีเหล่าลูกหลานบริวารทั้งหลายบริวารที่พ่วงพันมาทั้งหมดสิ้น นะสิ่งใดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคย มีมาในทุกยุคทุกสมัยในการโปรดสรรพสัตว์นะความคลี่คลายสว่างไสวในอานุภาพแห่งพระสัจธรรมก็ตาม สิ่งดีงามทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำไว้ต่อโลกธาตุต่อสังวัฏ ต่อพระศาสนาทั้งหมดทั้งสิ้นก็ตาม นะการทำนุบำรุงพระศาสนา กำลังในการโปรดสัตว์นะความคลี่คลายสว่างไสวไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม นะสิ่งใดก็ตามที่ ได้เป็นกำลังจะเป็นกำลังให้พระนางจามเทวีกับลูกหลานบริวารได้สว่างไสวตามทั้งหมดสิ้นนะที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าได้เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งมวลนะ ให้พระนางจามเทวีและลูกหลานบริวารทั้งหลาย นะไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามพึงมีส่วนนะในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีนะพึงมีส่วนในการโปรดสัตว์ในทุกๆยุคทุกสมัยพึงมีส่วนในสิ่งดีงามทั้งหลายพึงมีส่วนในพละกำลังความสมุจเฉทเด็ดขาดอาถรรพ์ ในการโปรดสัตว์นะของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายหมู่เหล่าเราท่านทั้งหลายทั้งหมดสิ้นนะเพื่อหลุดพ้น จากวิบากที่ร้อยลัดอยู่ทั้งหมดสิ้นปิดกั้นกีดกันขัดขวางอยู่ทั้งหมดสิ้น นะพึงมีส่วนในพละกำลังนี้นะโดยทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ โส โสโส
ป้า ป้าหนูเอาทองแปะตรงนี้ได้ไหม ที่มันมีทองอยู่
สิ่งใดก็ตามที่ยังผูกมัดผูกพันดวงจิตทั้งหลายให้ติดไว้กับสะดือเมืองทั้งหมดทั้งสิ้นนะ การสะกดใดๆก็ตามนะการให้คำสัตย์สาบานคำปฏิญาณตนไว้ในการเฝ้าสถานที่เฝ้าสะดือเมืองทั้งหลายก็ตาม จนเป็นกรรมผูกมัดผูกพันต่อทุกๆจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งหมดสิ้นนะความภักดีความจงรักภักดีทั้งหลายความยึดติดความศรัทธาทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะสิ่งใดที่ยังปิดกั้นปิดบังความคลี่คลายสว่างไสวร่วมกันการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลายน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวล ของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะที่ผูกมัดผูกพันดวงจิตต่างๆไว้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะที่แห่งนี้นะ พึงเป็นอโหสิกรรมนะแล้วก็ปลดล็อกคลี่คลายล็อกโดยทั่วกันนะนับตั้งแต่การบัดนี้ไปตลอดกาลเถิด ทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 โส สิ่งใดก็ตามคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายพิญญาตบะฌานญาณใดก็ตามนะเดรัจฉานวิชาอวิชชาศาสตร์มืดศาสตร์อาถรรพ์ทั้งหลายนะที่สะกดดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดไว้ก็ตามหรือกระทำต่อพระนางจามเทวีก็ตาม ต่อลูกหลานบริวารของพระนางจามเทวีก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะภาคส่วนหนึ่งภาคส่วนใดที่กระทำมาไว้ทั้งหมดทั้งมวลนะ ทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมลักษณะกรรมนะให้ ถูกปลดล็อกคลี่คลายสว่างไสวนะสูญสลายไปนับแต่การบัดนี้เป็นต้นไป แล้วก็ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นนะได้สะท้อนกับคนทำทั้งหมดทั้งสิ้น นะเป็นผลในการสะกดกักขังจองจำโดยตัวมันเองโดยวิบากตัวมันเองทั้งหมดทั้งสิ้นนะนับแต่การบัดนี้เป็นต้นไป นะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมสนกรรมของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิที่ใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายนะในการสะกดกดข่มพระนางจามเทวีก็ตามนะหรือว่าลูกหลานบริวารทั้งหลายก็ตามสะกดในสถานที่ทั้งหลายก็ตาม นะให้ ทุกกรณีกรรมเวทกรรมสนกรรมของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะพึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
อโหสิ
อโหส
อิโหส
อิโหสิ
โส